อันนี้เป็นสมัยใหม่แล้วนะ เห็นป่ะจะได้หุ่นเทียนเห็นไหม
คุณเทียนก็มีเนื้อเป็นรูป
เนี่ยเขาหยอดไปตรงนี้ เปิดออกมาก็จะได้หุ่น แล้วก็เอาหุ่นเนี่ยไปต่อเขาช่อแล้วหุ้มดิน เนี่ยหล่อ อย่างเงี้ยพระหล่อเนี่ย มันต้องดำแว็กก่อน เนี่ยแต่อย่างเหรียญปั๊มไม่ต้องนี่ เนี่ยมันมีบล็อก ถูกป่ะก็รีดแผ่นลงไปแล้วก็ปั๊มเลย ซึ่งแน่นอนครับเหรียญที่ลงพศไม่ใช่เป็นเหรียญสร้างชาติ ถูกป่ะเหรียญสร้างชาติเหรียญพระจาดพระจงพระคงพระอี เนี่ยถ้าคุณมีอย่างเงี้ย ให้มันดูอะจบไหม หนึ่งอย่างนะเคืองก่อน เคืองไออะไรนะ นะ เคืองไออะไรนะ เขาเรียกลุงหนึ่งเหรอ ที่ถูกป่ะมาทำลายวงการพระใช่ ไอคนที่เขารู้อย่าง ไอโออย่าง คุณต่อคุณหนึ่งเนี้ยเขาก็ไม่สนใจแต่คนที่เข้าวงการพระไม่รู้มัน
เสียหาย
ไปอ่านคอมเมนต์แล้วมันขึ้นนิดหนึ่งว่าคนที่เชื่อคำพูดเขาก็เยอะ
คนไม่รู้ไงเสียหายหมด
แล้วกับคนระดับเนี้ย คุณต้องมันคนเดียวเนี่ยคุณต้องไปมัดรวมกันมา 3-4 คน ยังเอาชนะเขาไม่ได้อ่ะ สวัสดีครับพี่อ่านใช่ไหม พี่อ่านพ่อแมนปั๊มหรือหล่อเนี่ยบอกพ่อแมน แต่ว่ามันขึ้นสนิมปั๊มไม่ได้แล้ว
ก็เล่นเน้นขายกันอย่างเดียวไม่ให้ความสำคัญกับข้อมูลประวัติศาสตร์การ
ถูกก็ขนาดมันคนเดียวขุน 3-4 คน ถูกป่ะ ยังปกป้องวงการพระไม่ได้งงจัด
อีกประเด็นครับเรื่องหลักฐานเหรียญครั้งเรื่อย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้พี่เขาบอกมาเงี้ย
หลักฐานเหรียญข้างเลื่อยอ้าวก็เขาปั๊มเสร็จมันมีปีกไงก็ยุคแรกจะเอาปีกออกก็ทำไงอ่ะ ก็เลื่อยไงมันยากตรงไหนฮะ
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป HK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย
หนังสือสารานุกรมของพี่เพชรท่าพระจันทร์ ผมถามว่าเซียนพระในประเทศนี้นะ เนาะคนที่รวบรวมข้อมูลหลักฐานไว้ได้เยอะที่สุดอ่ะคือพี่เพชรท่าพระจันทร์ เขาเป็นนักสืบค้น เขาไม่ใช่นักขายอย่างเดียว นี่คือบล็อกพอดิ่ง แต่สังเกตไหมโอว่าบล็อกเหล่านี้มันจะใช้ปั๊มไม่ได้แล้วมันเป็นสนิมหมดแล้ว
อืม
หมอลูก
เป็นตุ่มจุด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 ขึ้นมากากแล้วว่ากากอ่ะ
ใช่เหล็กเนี่ยมันเป็นสนิมแล้วมันเอามาใช้ใหม่ไม่ได้แล้ว อ่ะเนี่ย คุณเอาบล็อกนี่มาให้เขาดูเนี่ย เห็นปะ ไม่ต้องเถียงอะไรต่อแล้ว ว่านี่ไงบล็อกปั๊มพ่อดิ่ง แล้วก็ถามกลับไปดิ เอาแล้วบล็อก หล่อของคุณอยู่ไหน
นี่
ไปหามาให้ดูหน่อย ให้เขาไปนั่ง เป็นคนคุมเกมบอกไปหาโรงงานเรื่องราวโรงงานนั้นมาโรงงานนี้มาสิถูกป่ะ
อืม
พอหาไม่ได้คุณก็ ถูกป่ะ ดูรู้ไม่จริง ไปตามเกมเขาหมด ก็ขนาดกับคู่ต่อสู้แบบนั้นคุณยัง ปกป้องวงการพระไว้ไม่ได้ผมโคตรงง นะเอาเนี่ยบล็อกก็ดิ่งนี่ไง อันนี้บล็อกหล่อเลยนี่บล็อกปั๊ม คุณเห็นป่ะเป็นเหรียญตีกระบอกเห็นไหม บล็อกเนี่ยมันจะมี รอยขึ้นมาเห็นไหมมันเป็นปอกเนี่ยเห็นป่ะ เห็นไหม อันเนี้ยมันจะสูงขึ้นมาเหมือนบันไดอ่ะ อีกขั้นหนึ่งอ่ะเพราะมันต้องมีปอกตรงกลาง นี่ไงเอา ถ้าที่คุณเต้นกันอยู่อ่ะ นะ มีเอารูปแบบนี้แม่เขาดูจบไหม
จบ
คือที่เอามามันบ่งบอกว่า คุณไปเถียงกับเขาด้วยคำพูดอ่ะเขาทำลายว่าคุณอ่ะ นะไม่รู้จริงเขาบูลลี่คุณต่างๆนานา ไม่อายเขาเหรอ ไปติดเป็นอารมณ์หลงตามเกมเขาผมก็งง บอกให้ผมไปนั่งพูดผมไม่พูดหรอกถ้ามันบอกผมเนี่ยเป็นคนขับสามล้อเพิ่งเล่นพระมาไปถึง5 วันหรือเปล่าเอาอะไรไปเถียงมันนะ ต้องไปนั่งพิสูจน์ตัวเองอีกเหรอพอพิสูจน์ตัวเองนี่เลยเรื่องเหรียญไปแล้ว ทำอะไรให้เขาคุมเกมอยู่เหนือตัวเองทุกอย่างผมก็งง อ้าวนี่ไง บล็อกพอดิง เห็นป่ะก็เป็นเหรียญตีกระบอกใช่ไหมล่ะเห็นไหม เนี่ยมันก็จะเป็นนะ ทำให้สูงไอการเนี่ยทำให้สูงขึ้นมาเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องกลึงอย่างเดียวหรอก ถูกป่ะ ตะไบก็ได้
อืม
อ้าวทำให้ดูอีกเดี๋ยวงงอีกอ้าว เนี่ยอย่างเงี้ย การที่คุณจะทำให้ มันสูงขึ้นมา อ่ะโอมา เห็นป่ะ การที่คุณจะให้มันสูงขึ้นมาเนี่ย แกะบล็อกเสร็จเนี่ยอ่ะ บอกต้องกึ่งอย่างเดียวทำไม คุณใช้ตะไบแทนก็ได้ไหมโอ
อะไรแทงออกใช่
ฮะ คุณจะสมมุติว่าผมสมมุตินะเนี่ย คุณสามารถใช้ ตะไบแทงออกได้ไหม
หรือว่าไอ้ลูกหนูก็ได้เคยเห็นลูกหนูก็ปึ๊บ
เนี่ยเอาแค่ว่าสมัยโบราณถูกไหมล่ะ
อืม
อ่ะเขาสามารถใช้ตะไบแทงออกได้ไหม
ได้ได้
พอตะไบแทงเสร็จก็ใช้ตะไบแต่งข้างให้กลมได้ไหม
ได้ได้ได้
มันก็ได้ คือเขาจะทำวิธีไหนอะ คุณก็ค่อยไปสืบค้นแต่ที่แน่ๆบล็อกกับมันมีให้เห็นแล้วนี่ไง บล็อกก็บอก ใช่ป่ะ ไปปล่อยให้มันถามให้มันใช้ไปหาบ้าจริงเชียวเรื่องจริง สวัสดีครับน้องอาร์มท่าไม้Happy birthday น้องโอสไลซับนะครับ ยังไม่พอนี่ไง เห็นป่ะ อันนี้มีหูในตัว เป็น นะฮะ ปั๊มตัดแล้ว นี่ไงเขาก็มีตัวตัดให้นี่ไง โอ
ครับ
เขาก็มีให้นี่ไง นะฮะหรือจะเป็นอะไรนี่ไง บล็อกเหรียญปู่เอี่ยม
คือคนที่พูดมันตั้งใจโกหกคน
ถูกมันตั้งใจโกหก แต่คุณน่ะไม่สามารถปกป้องวงการพระกันได้ผมงง เห็นป่ะแล้วสมัยก่อนเหล็กมันของหายากโอ
อืม
ด้านหนึ่งอ่ะทำเป็นบล็อกปู่เอี่ยมถูกป่ะอีกด้านหนึ่งเนี่ยเอามารีไซเคิลแกะเป็นบล็อก นี่ไงเหรียญ เนี่ย ราชบพิตรไง พี่เพชรท่าพระจันทร์น่ะ ได้ทำเรื่องนี้ไว้ให้ นานแล้วนะเป็น10 กว่าปีแล้ว เนี่ย เห็นไหม ถ้าเกิดว่าบรรยายโดยมีบล็อก มันก็น่าบรรยาย ใช่ไหมโอ
อืม
บรรยายโดยมีบล็อกมันก็น่าบรรยาย นะ เนี่ยเห็นไหม เหรียญวัดหนัง เห็นป่ะถามว่าบล็อกเหรียญวัดหนังมาไหนโอเพราะเหล็กมันหายากบางทีเขาเอาอีกด้านหนึ่งอะ ไปทำอีกบล็อกหนึ่ง เหล็กมันมี4ด้านใช่ไหมล่ะ ในความของว่าเรื่องราวที่มันน่าจะเป็นไปได้คุณต้องนะ นึกภาพให้ออก นี่ไงครับหลักฐานที่เขาร้องเรียกหาว่ามีไหม ก็เนี่ยบล็อก ถ้ามีแบบนี้ให้เขาดูก็ย้อนถามกับเขาว่าเอา คุณต้องการอะไรจากการที่คุณมาป่วนวงการพระครั้งนี้ ดังนั้นคุณก็ไปเอาบล็อกหล่อของคุณมาให้ดูหน่อย ผมเนี่ยได้พิสูจน์ถูกป่ะ ว่าก่อนปี 2500 เนี่ยมันมีบล็อกทำเหรียญอยู่นะ คราวเนี้ยตาคุณมั้งล่ะถูกป่ะคุณไปหาหลักฐานที่มาของเหรียญที่คุณโชว์อยู่หน่อยได้ไหม ว่าสร้างจากโรงงานอะไร มันมาจากไหน ก็แค่นี้เอง นะครับหรือถ้า ไม่จบ โอ้รูปอะไรให้โน้ตดู
รูปบล็อก รูปอะไรไง
แล้วส่งมาทางไหน
ไม่ได้ส่งเลย
เราไม่ได้ส่งอยากให้ดูราคาจะได้เห็นนะ
เอาซับผมมาดูเลย
อันนี้คือ จากโรงงาน คุณเห็นไหมอันนี้คือแผ่นโลหะที่รีด นะเตรียมตัดปั๊มเป็นเหรียญ เขาเรียกว่าแผ่น รีดแล้วก็ต้องเอามาโกนคำว่าโกนนั่นคือตัดเป็นช่องขนาดเท่าเหรียญนะ เนี่ย ตัดออกมานะ มันก็จะเป็นรู หลายๆรู เอาคุณดูดิเนี่ย ขออนุญาตนะเนี่ย ไอ้ที่คุณเห็นปิ๊บทั้งหมดเนี่ยคือบล็อก กี่ปีป่ะ เนี่ย เหล็กรางรถไฟเห็นไหม นะครับดังนั้นน่ะ เพราะ นะคนเล่นพระเอาแต่ขายไง ไม่ไปเข้าโรงงานแล้วเวลามีเหตุไม่ไปค้นหาความจริงจากโรงงานหรือแหล่งผลิตไง แล้วสุดท้ายอธิบายแต่ละอย่าง ให้ไอ้คนแบบนั้นมานั่งหัวเราะเยาะพวกเซียนพระได้ ตลกอ่ะ นะครับ นายโอส่งมาอย่าง
เนี่ยกำลังส่งครับ
ใช่ป่ะ ผมก็งงว่าให้เขามาปั่นหัวพวกคุณได้ ถูกป่ะ มันหมายความถ้าคุณให้คนแบบนั้นมาปั่นหัวพวกคุณได้อะ เท่ากับคุณอะอ่อนกว่าเขาอีก มันเสื่อมเสียเซียนพระ ผมจึงบอกว่ามันคืออุทาหรณ์ของวงการพระเครื่องตอนนี้ไง ถ้าขนาดปล่อยให้คนแบบนี้เนี่ย นะ คุณคิดดิ โอ้นี่ผมสลบหน่อยหมอนวดผมอยู่ นะถ้าคุณปล่อย นะครับให้ ขนาดคน ไม่มีความรู้อะไรเลยอะ มาทำให้คนที่เพิ่งเริ่มเข้ามาสนใจวงการพระสับสนได้เนี่ย คือเราไม่ได้เก็บหลักฐานอะไรไว้เลย ถูกไหมโอ
ครับ
อย่างในพิพิธภัณฑ์ต่างๆเนี่ยเขามีประวัติที่มาที่ไปของในพิพิธภัณฑ์ ถูกไหมอย่างวงการกางเกงเขามีประวัติว่าอันนี้ผลิตปีอะไรด้วยผ้าอะไร วงการรถยนต์เขามีการบอกว่าอันนี้จะผลิตด้วยอะไรจากเครื่องยนต์อะไร นะมาจากตรงไหนขนาดโรงงานไวน์โรงงานบรันดีมันยังมีสตอรี่เลย
อืม
แต่วงการพระเอาแต่ขาย ดูให้เหมือนในที่เคยขายกันมาก่อนอันนั้นก็ขายได้อย่างเงี้ยเหรอ แล้วนะ แล้วไปปล่อยให้เขาอะใช้ไปหาข้อมูลแล้วก็หาให้เขาไม่ได้ นะครับ อ้าว
เขาอยู่กลุ่มเดียวกันครับไม่มีหลักฐาน FC สันขวานมีหลักฐานครับ
นะฮะผมจึงอยากจะบอกเพื่อนๆทุกคน ว่า เป็นอุทาหรณ์เลยเริ่มได้แล้ว เริ่มเล่นพระแบบนะ ให้รู้จริงให้รู้ที่มาที่ไปการสร้างจริงๆได้แล้ว เมื่อกี้เนี่ยบล็อกพระ ปั๊มใช่ไหม คุณอยากเห็นบล็อกพระหล่อไหม เนี่ยคือบล็อกหล่อ นะฮะฝาหน้าฝาหลังประกบกันจะมีหลุมให้เดือยเสียบได้พอดีแล้วก็ เอา เทียนหรือขี้ผึ้งอ่ะหยอดไปตรงกลาง พอแข็งก็เอาออกมาเป็นหุ่นเทียนแล้วไปเข้าดิน หุ้มดินแล้วก็เผาแล้วก็หล่อ
เอาข้อมือนะ
นะมันตลกตรงที่ว่าเฮ้ย เอาเดี๋ยวผมจะดูบล็อกหล่อกับบล็อกปั๊มใครอยากดู มา ถ้าเกิดว่า นะ พระ ทำไมบล็อกมันเละเทะหมดโอ
ก็ยังงงอยู่
เนี่ย ถ้าคุณจะสร้าง พระหล่อคุณต้องมีแม่พิมพ์ในการผลิตหุ่นเทียน เห็นไหม เนี่ย หยอดเทียนลงไป นี่ พอเราเปิดมาก็จะได้ตุ๊กตาเป็นหุ่นออกมาแล้วไปเข้าดินหล่ออันเนี้ย การหล่อต้องมีการสร้างหุ่นเทียนก่อน แต่การปั๊ม เขามีบล็อกเป็นเหล็กกระแทกปั๊มบนแผ่น เห็นไหมเนี่ยฝาหน้าฝาหลังมีโพรงตรงกลางประกบสร้างหุ่นเทียน นี่แต่ถ้าปั๊มเนี่ย มันเป็นบล็อกเหล็กแบบนี้ อันนี้บล็อกทำแหวนใช่ไหม คุณเห็นไหมแหวนปู่ทวดแหวนพ่อเต๋อะ เห็นปะแล้วเขาก็เอาปลายสองฝั่งม้วนมาชนกันแล้วก็บัดกี ก็เป็นแหวน
นี่อันนี้ ถือนี่
นี่ไง อันนี้เป็นสมัยใหม่แล้วนะ เห็นป่ะจะได้หุ่นเทียนเห็นไหม
คุณเทียนก็มีเนื้อเป็นรูป
เนี่ยเขาหยอดไปตรงนี้ เปิดออกมาก็จะได้หุ่น แล้วก็เอาหุ่นเนี่ยไปต่อเขาช่อแล้วหุ้มดิน เนี่ยหล่อ อย่างเงี้ยพระหล่อเนี่ย มันต้องดำแว็กก่อน เนี่ยแต่อย่างเหรียญปั๊มไม่ต้องนี่ เนี่ยมันมีบล็อก ถูกป่ะก็รีดแผ่นลงไปแล้วก็ปั๊มเลย ซึ่งแน่นอนครับเหรียญที่ลงพศไม่ใช่เป็นเหรียญสร้างชาติ ถูกป่ะเหรียญสร้างชาติเหรียญพระจาดพระจงพระคงพระอี เนี่ยถ้าคุณมีอย่างเงี้ย ให้มันดูอะจบไหม หนึ่งอย่างนะเคืองก่อน เคืองไออะไรนะ นะ เคืองไออะไรนะ เขาเรียกลุงหนึ่งเหรอ ที่ถูกป่ะมาทำลายวงการพระใช่ ไอคนที่เขารู้อย่าง ไอโออย่าง คุณต่อคุณหนึ่งเนี้ยเขาก็ไม่สนใจแต่คนที่เข้าวงการพระไม่รู้มัน
เสียหาย
ไปอ่านคอมเมนต์แล้วมันขึ้นนิดหนึ่งว่าคนที่เชื่อคำพูดเขาก็เยอะ
คนไม่รู้ไงเสียหายหมด
แล้วกับคนระดับเนี้ย คุณต้องมันคนเดียวนะคุณต้องไปมัดรวมกันมา 3-4 คน ยังเอาชนะเขาไม่ได้อ่ะ สวัสดีครับพี่อ่านใช่ไหม พี่อ่านพ่อแมนปั๊มหรือหล่อเนี่ยบอกพ่อแมน แต่ว่ามันขึ้นสนิมปั๊มไม่ได้แล้ว
ก็เล่นเน้นขายกันอย่างเดียวมันให้ความสำคัญกับข้อมูลประวัติศาสตร์กัน
ถูกก็ขนาดมันคนเดียวขุน 3-4 คน ถูกป่ะ ยังปกป้องวงการพระไม่ได้งงจัด
อีกประเด็นครับเรื่องหลักฐานเหรียญครั้งเรื่อย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้พี่เขาบอกมาเงี้ย
หลักฐานเหรียญข้างเลื่อยอ้าวก็เขาปั๊มเสร็จมันมีปีกไงก็ยุคแรกจะเอาปีกออกก็ทำไงอ่ะ ก็เลื่อยไงมันยากตรงไหนฮะ เอาโอไปเอาเหรียญมีปีกมาดิ บุ้งนี้นะให้ซื้อเลื่อยฉลุมาด้วย เห็นแล้วมันขึ้นนิดนึงว่าเออจริงไหม คนไม่รู้เขาก็เชื่อนะ
ถ้าคนไม่รู้เขาเรียกว่าก้าวแรก บอกก้าวแรกผิดก็จะแย่ดิ คนที่เริ่มเล่นพระใหม่ๆสมมติอะ
เนี่ยเหรียญปั๊มน่ะปั๊มมามันก็มีเนื้อปีกเกินแบบเนี้ย แล้วจะเอาปีกตรงนี้ออกให้แขวนได้ทำไงอะ สมัยก่อนมันไม่มีตัวตัดก็ต้องเลื่อยมันแตกอะไรฮะ เอาองค์ดำมาดูซิ เนี่ยคนรู้กันผมบอกเอาองค์ดำมาดูซินี่ รู้เลยว่าอะไร อ่ะดำพอไหมครับ
อันนี้ก็มีองค์
นี่ ชัดเจน ครับ ผมบอกไงทำไมผมจึงชอบซื้อบล็อกโอ ทำไมผมเหรียญแบบนี้มันขายไม่ได้ทำไมผมจึงซื้อ ถูกป่ะ
มันเป็นครูได้ดี
เพราะมันมีประโยชน์ในการอธิบาย เหรียญเดียวในโลกที่มีปีกเหรียญนั้นเป็นองค์ดาราในหนังสือ นะพระเครื่องราชบุรีใช่ไหมครับพี่อ่าน เห็นป่ะเนี่ย เมื่อไม่ได้อัดกระบอกถูกป่ะถ้าอัดกระบอกเนี่ยถอดมามันก็ ไม่มีปีก ก็เชื่อหมูเลยแต่เหรียญเนี่ยปั๊มได้บล็อก2ตัวมันมีปีก อ้าวแล้วคุณจะแขวนคุณทำไงอ่ะ คุณจะเอาปีกออกไงถ้าไม่เลื่อย ถ้าคุณเข้าใจวิธีการผลิตที่ถูกต้อง มันก็จบแล้วนี่ฮะ เรื่องเหรียญพ่อแม่นี่เก็บเยอะนี่ต้องคุณอ่านเลยนะวินิตอ่านเนี่ย ผมได้มากี่เหรียญมาก่อนตอนอยู่กอบกุลเขาขับรถมาซื้อให้หมด เห็นไหมครับทุกคำถาม ถ้าคุณมีของมาให้เขาดูเนี่ยของมันอธิบายแทนเรานะ แต่ไม่สนใจซื้อเก็บกันไว้ไง ไม่สนใจที่จะหา นะภาพถ่ายหลักฐานไว้ไง
อีเรื่องเสร็จก็จบ
แล้วสุดท้ายนั่งเถียงกับเขามาอาทิตย์หนึ่ง ไปโดนไอ้คนอย่างนั้นปั่นหัวเล่นผมก็งง
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป HK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
HK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย